สวัสดีครับ สอนเพิ่มเว็บไซต์บน YouTube Screen การ์ดช่วงท้ายครับ กรอบสี่เหลี่ยมสัญลักษณ์นี้คือเว็บไซต์หรือ Landing Page ครับ ที่ผมโชว์อยู่นี้คือ End screen การ์ดช่วงท้ายก่อนจบคลิปวิดีโอประมาณ ยี่สิบ วิ อีกกรณีหนึ่งคือตัว i มุมขวานะครับ สามจุดมุมขวา หัวข้อตัว i นะครับ คลิปจากช่องเลื่อนลงไปคุณจะเจอสัญลักษณ์เดียวกันนะครับเยี่ยมชมเว็บไซต์หัวข้อนี้นะครับ ที่เพิ่มขึ้นมาจากวิดีโอและ playlist ที่แนะนำให้ผู้ชมเข้าดูคือเว็บไซต์ไม่ได้สามารถทำกันได้ง่ายๆนะครับ ต้องลองหรือศึกษาไว้ในอนาคต อย่างไรก็ตามมีการยืนยันเว็บไซต์บน YouTube ก่อนที่จะสามารถเพิ่มเข้าไปได้นะครับ ไม่สามารถทำได้สุ่มสี่สุ่มห้านะ แต่ก็ถือว่าจำเป็นมากๆเลยที่จะส่งผู้คนเข้าไปเยี่ยมชมเว็บไซต์สำหรับพ่อค้าแม่ขายนักธุรกิจเพิ่มยอดขายเพิ่มลูกทีม หาลูกค้าต่างๆครับ ก่อนชมคลิปนี้ขอคนละหนึ่ง Subscribe หนึ่งศูนย์เจ็ด เคล็ดลับ ถ้าต้องการสนับสนุนช่อง ปุ่มสมัครอยู่ใกล้ๆปุ่ม Subscribe เริ่มต้นเดือนละ สามสิบห้า บาท ขอบพระคุณมากๆครับ แนะนำให้ใช้คอมพิวเตอร์นะ กระบวนการเตรียมเครื่องมือคือ YouTube Studio ครับ เมื่อเข้ามาแล้วด้านล่างนะครับ ใกล้ๆกับการส่งความคิดเห็นคลิกตรงนี้ครับ คลิกการตั้งค่า แล้วเลื่อนไปที่หัวข้อช่องครับบรรทัดที่สอง ตั้งค่าขั้นสูง สังเกตตัวหนังสือสีน้ำเงินสามบรรทัดนี้ ให้คุณคลิกการตั้งค่าช่องขั้นสูงครับ สู่หน้าเว็บไซต์ที่เกี่ยวข้องนะครับ คุณผู้ชมคัดลอกเว็บไซต์ของตนเอง ถ้าใครมีเว็บไซต์ชื่อภาษาไทย เช่น เคล็ดลับ ดอท คอม ผมซื้อโดเมนกับ Google Domain นะครับ .com คลุมนะครับ ดับเบิลคลิกคลุมสี คลุมสีฟ้า แล้วคลิกขวาคัดลอกลิงก์ในช่อง ยู อาร์ แอล ของคุณ วางลิงก์ใน ในช่องนี้นะครับ บอกเล่าเกี่ยวกับ เกี่ยวกับเว็บไซต์ในช่องของคุณ เมื่อคุณวาง มันจะแปลงนะครับ แปลงเป็นภาษาต่างดาว มันไม่มีภาษาไทยนะครับ วาง เห็นไหมครับ เอ็กซ์ เอ็น ขีดหนึ่งศูนย์ พี เค แอล นี่คือลิงก์เว็บไซต์ของคุณนะครับสำหรับใครที่ตั้งชื่อเว็บไซต์เป็นภาษาไทยครับ ต้อง ต้องวางลิงก์ลักษณะนี้ไม่ใช่ไปพิมพ์ภาษาไทยลงไม่ผ่านนะครับ ต้องคัดลอกลิงก์ที่แปลงเป็นภาษาต่างดาวแล้ววางนะครับ กดตกลง ตรวจสอบขึ้นสำเร็จแสดงว่าเว็บของคุณพร้อมที่จะนำไปสร้างในการ์ดมุมขวาหรือ End screen ช่วงท้ายเพิ่มเพื่อเพิ่มเว็บไซต์ในการ์ดหรือ End screen เลือกคลิปที่ต้องการ ลากเมาส์มาชี้สัญลักษณ์แก้ไขรูปดินสอ หัวข้อ End screen คือ ยี่สิบ วิช่วงท้าย และการ์ดคือตัว i มุมขวา ผมเริ่มจากการ์ดมุมขวานะครับ หมายถึง กด สาม จุดตัว i มุมขวานะ ตรงนี้เมื่อผู้ชมกด สาม จุด แล้วเลื่อนมากดตัว i สัญลักษณ์ตัว i นะครับ คลิปจากช่องโชว์คลิปที่เกี่ยวข้องเลื่อนขึ้นมาใส่ได้ประมาณ ห้า หัวข้อ ไม่ว่าจะ playlist หรือคลิปวิดีโอทั่วไป และสุดท้ายครับใส่เว็บไซต์ นี่ครับคือวัตถุประสงค์นะ ผมจะเพิ่มเว็บไซต์ครับลากเส้นมาวาง จะเพิ่มช่วงใดก็แล้วแต่นะ ผมเพิ่มช่วงนี้เลยแล้วกัน พยายามเว้นสักหนึ่งนาทีต่อการ์ดนะครับ ที่เด้งขึ้นมาเพราะว่ามันมีการสั่นนิดนึงผู้ชมอาจจะรำคาญ อย่าให้มันถี่จนเกินไป ห้ามต่ำกว่า สามสิบ วินะครับ โอเค เมื่อลากเส้นมาวางแล้ว คุณผู้ชมคลิกคำว่าสัญลักษณ์บวกการ์ดนะครับ แล้วเลือกคำว่าลิงก์ขึ้นสีเขียวครับ เว็บไซต์นี้อนุมัติเรียบร้อย คลิกใช้นะ ไม่ต้องตกใจกับเครื่องหมายสีแดงแจ้งเตือนนะครับ เพราะว่าคุณยังยังดำเนินการไม่เสร็จสิ้นหมายถึงเขาให้คุณใส่โลโก้นะครับคำกระตุ้นดำเนินการข้อความใส่ข้อความเหล่านี้ให้มันครบแล้วมันจะขึ้นเตรียมไฟล์สี่เหลี่ยมจัตุรัสคำกระตุ้นดำเนินการเรียนรู้เพิ่มเติมหรือใช้ข้อความอะไรก็แล้วแต่กำหนด ยี่สิบถึงสามสิบ ตัวอักษรตามที่เขากำหนดนะครับ ไม่เกิน เพียงเท่านี้พร้อมใช้งานครับ หัวข้อตรงนี้นะครับ End screen หมายถึง ยี่สิบ วิสุดท้ายครับ เปลี่ยนคลิปวิดีโอคือคลุมคลิกคลุมก่อน หัวข้อเหมาะกับทุกคนผมต้องการลบคลิกคลุมแล้วไปที่ถังขยะลบทิ้งก่อนนะ แล้วผมต้องการใส่เป็นเว็บไซต์ คือคลิกเพิ่มองค์ประกอบ เพิ่มลิงก์แล้ววางเว็บไซต์ อย่าลืมแปลงลิงก์นะ เว็บไซต์ของใครที่เป็นภาษาไทยแบบนี้ พิมพ์ในช่อง ยู อาร์ แอล นะครับ เปิดเว็บไซต์ของคุณแล้วคลุมทั้งหมดคัดลอกนะครับ แล้ววางให้มันกลายเป็นภาษาต่างดาวนะครับ ครับ มันจะแปลงให้กลายเป็นลิงก์ภาษาต่างดาวจากภาษาไทยนะครับ ก็ดับเบิลคลิก คลุมคัดลอกเสร็จเรียบร้อยก็รอมันขึ้นสีเขียวเว็บไซต์ได้รับการอนุมัติ ขั้นตอนเดียวกันกับการเพิ่มในการ์ดนะครับ คลิกใช้งาน เหมือนเดิมครับ ไม่ต้องตกใจนะครับกับการขึ้นสีแดง ลากมาวางในพื้นที่ที่ปลอดภัยนะครับ ไม่วางทับซ้อนสิ่งใดๆ ถ้าสีแดงยังไม่หายแสดงว่ามันไปทับอะไรบางอย่างนะ ลากองค์ประกอบอื่น เขาต้องการให้เพิ่มอัปโหลดรูปภาพนะ ก็คลิกทำการอัปโหลด แล้วเลือกไฟล์ครับ เขาบอกว่ารูปภาพต้องมีขนาด สามร้อยคูณสามร้อย พิกเซล ก็ตามนั้นนะสำหรับแอปกำหนดพิกเซลคือแอปที่มีชื่อว่า Pixel Lab นะ มีคลิปมาฝากในตัว i มุมขวาไปดูคลิปที่เกี่ยวข้องนะครับ เดี๋ยวผมเอ่อเลือกน่าจะน่าจะได้นะ ถ้าไม่ผ่านก็ลองไปตัดตัดต่อรูปให้ไม่เกิน สามร้อยคูณสามร้อย พิกเซลนะครับ ติดตั้งเรียบร้อยครับ ไปดูตัวอย่างนะ นี่คือปุ่มเว็บไซต์ใน End Screen ช่วงท้าย ยี่สิบ วินั่นเองครับ เมื่อกดตรงนี้นะครับ มันเด้งขึ้นมาก่อนจะจบคลิป ผู้ชมกดแล้วกดคำกระตุ้นดำเนินการว่าดูเพิ่มเติมนะครับ เมื่อผู้ชมกดปุ๊บ ครับ จากจากการดูคลิป YouTube สามารถส่งผู้ชมไปที่เว็บไซต์ของคุณหรือ Landing Page ได้อย่างรวดเร็วครับ ผ่าน End Screen สาม จุด นะครับ คุณผู้ชมก็สามารถกด สาม จุด และกดไปที่ตัว i นะครับ คลิปจากช่อง นะเลื่อน สามารถเลื่อนเลื่อนลงไปนะครับ ไปเจอทางลัดเข้าชมเว็บไซต์ก็เมื่อคลิกปุ๊บ สามารถเชื่อมโยงไปเว็บไซต์ได้เช่นเดียวกันนะครับ มีค่าเท่ากัน ขอจบการบรรยายไว้เพียงเท่านี้นะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์เพิ่มยอดขาย สำหรับใครที่ยังไม่สามารถใส่เว็บไซต์ ยังไม่ยังไม่ผ่านเงื่อนไขต่างๆ หรือยอดติดตามยังน้อยอยู่ไม่เป็นไรครับ อัพคลิปลงไปเยอะๆในช่องนะ มีมีข้อมูลดีๆ จะนำมาฝากคุณผู้ชมเป็นประจำอัพโหลดคลิปทุกวันนะ แล้วเจอกันครับ ช่วงท้ายก่อนจากกันไปฝากไว้นะครับ คลิปวิดีโอที่เกี่ยวข้อง ครับ และอย่าลืมกดตรงนี้นะครับ รูปโปรไฟล์ YouTube ของผม กดติดตามนะครับ ไม่อยากพลาดข่าวสาร ฝากกดรูปกระดิ่งไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ขอให้ท่านผู้ชมมีความสุขมากๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าลืมดูแลสุขภาพกันให้ดีนะครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ